สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยายเหน่งเล่าเหตุการณ์สอนหลานแต่หลานไม่ฟัง เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกหนึ่งครอบครัวเลยล่ะครับ ซึ่งทางครอบครัวได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่บ้านเกิดที่ประเทศสเปนเมื่อไม่นานมานี้ โดยที่บุตรทั้งสองคนของเขาก็ได้ไปด้วย จนได้มีเรื่องซนๆของหลานๆมาเล่าให้แฟนคลับได้ฟังกันอีกแล้วสำหรับคุณยายเหน่งอรศรีคุณแม่ของนางเอกสาวมากกี้ราศีที่ล่าสุด 28 ตุลาคม 2564 ก็เพิ่งออกมาเล่าเรื่องที่ทำให้ต้องกลั้นใจตีน้องมีก้ามียาเพราะซนจนเกือบได้เรื่องทำให้หลานๆเก็บอาการไม่อยู่ ซึ่งคุณยายก็บอกว่าแม้จะสงสารแต่ก็ต้องทำใจทำและยังบอกว่าที่ต้องตีเองเพราะพ่อแม่อย่างมากกี้ราศีและป๊อกภัสรกรนั้นไม่กล้าทำบุตรน้องก็ไม่กลัวทำผิดซ้ำทำให้คุณยายต้องตัดสินใจทำเองและบอกว่าน้อยกว่าตอนตีมากกี้กับมารีน่าเยอะมากพร้อมบอกว่ายายเหน่งนี่มือพระกาฬทำเอาหลบกันทั้งบ้านเลยโดยได้เล่าผ่านอินสตาแกรมว่าโอ้ยกี้ไปเอามีย่าเดี๋ยวมาม่าจัดการมีก้าเองโอ้ยนกกับเด็กนี่มันเป็นของคู่กันจริงๆวิ่งไล่จับมากกี้กับมารีน่ามาตั้งแต่แม่เหน่งยังสาวๆตอนนี้ต้องมาจับสองจิ๋วต่อฮ่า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 ถ้าเดินที่เคยสวยงามของข้าต้องเปลี่ยนไปเพราะต้องพร้อมวิ่งตลอดตาที่เคยมองโน้นมองนี่ตอนนี้ไม่มองอะไรเลยนอกจากหลานฮ่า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 ต่อให้เดินผ่านคนดังก็ไม่รู้เพราะมองแต่หลานตาแทบไม่กระพริบจึงกลับถึงบ้านเรียกแม่เหน่งเรียกประชุมทุกคนมานี่ทุกคนนั่งลงทุกคนมองตาปริบๆรวมทั้งมีก้ามียาด้วยต่อไปนี้เวลาอยู่ข้างนอกเวลาเดินต้องจับมือยายพี่ยุมามีหรือพี่ขวัญใจเข้าใจไหมคะสองจิ๋วพยักหน้าเข้าใจกะเข้าใจกับโอเคถ้าสะบัดมือแล้ววิ่งหนีจะให้คุณยายทำโทษนะไม่ได้มียาตอบไม่ได้ครับต้องทำโทษค่ะคุณยายต้องทำเพราะหนูทำผิดเดี๋ยวหนูเป็นอะไรรถมันเยอะวิ่งไม่ได้แดดดี้กับมามีและพี่ๆทุกคนว่าไงต้องทำโทษครับต้องทำโทษค่ะจบไปหนึ่งเรื่องเรื่องต่อไปที่เสียบปลั๊กไฟเนี่ยเอามือเข้าไปได้ไหมคะไม่ได้ค่ะมียาตอบได้ไหมครับมีกาได้ครับถ้าเอานิ้วเข้าไปไม่ได้นะถ้ายายเห็นยายทำโทษเลยนะครับสองคนพยักหน้าพร้อมกันและดูเชื่อฟังยายมากหันมาที่ปอกกี้พี่ยุพี่ขวัญทุกคนต้องทำเหมือนกันนะมามีกับแดดดี้บอกค่ะครับส่วนพี่ยุกับพี่ขวัญพยักหน้าแต่ขาเบาเหลือเกินรุ่งขึ้นมียาตาหนึ่งมองคุณยายแต่ค่อยๆเลื่อนตัวไปจะเอามือไปเล่นปลั๊กไฟพี่ยุมองเห็นทันมียาอย่าเล่นปลั๊กไฟคุณยายรีบวิ่งไปดึงออกมามียายายบอกแล้วใช่ไหมว่าเล่นไม่ได้ตอนนี้มียาไม่ได้เล่นแล้วค่ะแน่ฉลาดตอบอีกไม่ได้ต้องโดนทำโทษพี่ยุมาทำโทษมียาเดี๋ยวนี้น้องทำผิดยุไม่กล้าค่ะมามีก็ทำโทษเบาๆน้องไม่กลัวหรอกค่ะคุณยายทำโทษไปเลยค่ะต้องเป็นคนตีเหรอเอ้ามานี่เอามือมาแม่เหน่งจำใจทำเพี้ยมียาตะลึงหันมามองหน้ายายก็ตะลึงมียาเก็บอาการไม่อยู่สงสารหลานก็สงสารแต่ต้องทำโทษให้จำน้อยกว่าตอนตีมากกี้กับมารีน่าอีกนะเนี่ยน้อยกว่าเยอะมากเยอะขนาดไหนไปถามมากกี้กับมารีน่าพวกเธอบอกว่าทุกวันนี้เวลาจะเปิดไฟปิดไฟบางทียังตกใจอยู่เลยโดนแม่ไหม แม่เหน่งมือพระกาฬจริงๆดีทีเดียวจำตลอดชีวิตและไม่คิดจะทำอีกมีก้านะเหรอเห็นยายทำโทษก็วิ่งจูดเข้าห้องน้ำไปแล้วตอนนี้ไม่มีใครกล้าจับไฟอีกเลยฮ่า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 เห็นปลั๊กไปละเดินหลบกันทุกคนพี่ยุกับพี่ขวัญยังกลัวถามว่าแล้วมีก้าไม่โดนเลยเหรอคะฮ่าฮ่าฮ่าจะเหลือเหรอหลังจากโดนไปแล้วคนละทีคุณยายก็สอนว่าจะเล่นอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อนอย่างไรก็ตามงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าน้องๆทั้งโซนคุณยายเล่าเห็นภาพมากปรบมือให้คุณยายครับสุดยอดทั้งคุณยายคุณหลานท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ